อย
สวัสดีครับเพชรสุวรรณ ส.สราวุธโอมสุราษฎร์
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์
ก็อยู่ที่โรงเรียนกีฬาเลยแล้วมีใครเป็นผู้ป้องซ้อมบ้างอยู่ตอนนี้
ครับ ก็มีพวก ภูมิพวกไก่ทองพวกยอดเก้าไก่
ก็เพื่อ น้องๆที่เรียนที่โรงเรียนกีฬาช่วยกันตอนนี้เราอายุ
ใช่ใช่ 29
สูงเท่าไหร่
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
57 58
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้จะต้องมาเจอไหมแหลมเนาะ
ครับ
สูงยาวไม่เคยต่อยกับน้องแน่นอน
ไม่เคย
แล้ววันนี้เจอกับน้องเนี่ยวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามสไตล์
มีอะไรแก้ไขวุ้ไปดีแล้วศึกษาเกมต่อยน้องมายัง
ครับผม ศึกษาไหมครับ
น้องมาเอง
มวยคอ
แล้วสูง
ครับ
ไหวไหม
ไว้อะ
ไม่กลัวนะ
ไม่อะ
แล้วล่าสุดเราต่อยใครไป
ต่อยกับไอ
จำได้ปะ
เทพาคินครับ
ที่ไหน
ที่ราชดำเนินครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
เขาชูสวน
ชูสวนเลยพลาดแพ้คะแนนไป
ครับ ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
116ครับ
116ก็เวทวันนี้เลยนะ
ครับ
ถ้าเกิดเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เกินนิดหน่อย
เกินนิดหน่อยก็มายืดเส้นยืดสาย
ครับผม ครับผม
ร่างกายของเราตอนนี้
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ยังไงครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่แทนเอาชัยนะด้วยนะ
แจ้งเกิด ครับผม
คุมมากี่กิโล
ประมาณ 3-4 กิโล
ต่อยมวยไทยของเราหลัก
100 บวก
100 บวกแล้วคนจังหวัด
สุราษฎร์
เด็กสุราษฎร์เลยเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ก็เป็นของชาวสุราษฎร์เป็นกำลังใจผมเลยวันนี้เกิดแน่นอน
เอาชัยนะนะ
ครับ
วันนี้ขอให้น้องโชคดีก่อนครับ